สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง รู้กาลมรณะของหลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เรื่องราวของหลวงปู่สีจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญมารับชม รับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2503 ขณะที่หลวงปู่สียังอยู่ที่กุฏิน้อยวัดอีสานหมกเต่า พ่อจารย์อ๋อมดำริหรือบุญมี แห่งบ้านหนองกระทุ่ง หลานผู้เป็นลูกชายของน้องสาวคนที่สอง ฝันไปว่าหลวงปู่นำพระพุทธรูปทองคำมาให้ถึงที่บ้าน พ่อจารย์อ๋อมดีใจมากที่ได้พระทองคำ แต่พอตื่นจากหลับก็ไม่เห็นได้ดั่งฝัน เมื่อใคร่ครวญดูก็รู้แก่ใจว่า หลวงปู่สีจะให้ภาพถ่ายของท่านแก่ลูกหลานในคราวนี้อย่างแน่นอน พ่อจารย์จึงไปว่าจ้างช่างภาพจากบ้านหนองหลวง ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ให้ไปถ่ายรูปหลวงปู่สีไว้แทนพระทองคำ โดยพ่อจารย์เป็นผู้นำไป เมื่อได้กราบนมัสการและแจ้งความประสงค์ต่อหลวงปู่แล้ว ก็ขออนุญาตถ่ายภาพท่านไว้ ถ้าท่านหลวงปู่ไม่อนุญาตจะถ่ายไม่ติด และบางทีกล้องถ่ายรูปก็จะเสีย หลวงปู่ถามหลานชายว่า กล้องดีไหม จะถ่ายติดหรือ พ่อจารย์ก็ตอบว่า ต้องติดแหละครับ เพราะได้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว หลวงปู่บอกว่า ถ้าจะเอาจริงๆ ก็ให้ท่านปรงกรรมฐานเสียก่อน จึงจะถ่ายได้ แล้วหลวงปู่ก็เข้ากุฏิน้อยปรงกรรมฐาน จึงครองผ้าลดไหล่ใส่สังฆติ ออกมานั่งบนเตียง ให้ช่างภาพคนนั้นถ่ายรูปท่าน นับเป็นภาพถ่ายล่าสุดที่ลูกหลานทางบ้านเดิมได้ไว้ เพราะหลังจากนั้นอีก 2-3 ปี หลวงปู่สีก็ไปจำพรรษาที่วัดบ้านหนองลุมพุก ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี และนานๆท่านจะกลับมารัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์สักคราวหนึ่ง บ้านหนองลุมพุก อำเภอโนนสัง อยู่ห่างจากเขาภูเกษาแค่ไปหาของป่าเช้าเย็นกลับ ไม่พอเหนื่อย ชาวบ้านหนองลุมพุกเคารพนับถือเจ้าปู่ภูเกษามาก และติดข้างกลัวอำนาจลึกลับของเจ้าปู่มากกว่าอย่างอื่น เคารพเกรงกลัวมาตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้ แต่สำหรับหลวงปู่สีท่านพูดกับเจ้าปู่ภูเกษารู้เรื่องเข้าใจกันได้ดี และเจ้าปู่ภูเกษายังเคารพเชื่อฟังท่านอีกด้วย เล่ากันว่า ครั้งหนึ่งเจ้าปู่ภูเกษาเข้ามาซ่อนอยู่ใต้กุฏิน้อยของหลวงปู่ ในร่างของงูใหญ่ มีหงอนคล้ายพญานาค เป็นเชิงข่มขู่ให้หลวงปู่กลัว หลวงปู่สีรู้ด้วยญาณและด้วยเมตตาบารมีธรรม จึงพูดขึ้นมาว่า มาหลบซ่อนอยู่ทำไมเด็กเล็กลูกหลานเห็นเข้าเขาจะกลัวรีบหนีกลับไปให้พ้นบริเวณเสีย พอจบคำพูดของหลวงปู่สีเจ้างูใหญ่ก็เลื้อยหนีหายไปโดยมิได้ชักช้า เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง และมีบ่อยครั้งที่ลูกหลานชาวบ้านหนองลุมพุกถูกเจ้าปู่โพเกศารังควาน ก็ได้อาศัยหลวงปู่สีให้ท่านช่วยเหลือ ช่วยพูดจาว่ากล่าวให้เจ้าปู่ภูเกศาเลิกลาไป ไม่ก่อกวนให้ได้รับความเดือดร้อน หลวงปู่ก็พูดขอกับเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าปู่ก็ไม่มารบกวนลูกหลานชาวบ้านอีกต่อไป ในคำบันทึกของหลานและศิษย์ และคำบอกเล่าของหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ พระภิกษุแหวนสุจินโนได้ออกจาริกธุดงค์ไปแต่เพียงลำพัง โดดเดี่ยวดันด้นเข้าสู่ป่าเขาลำเนาไพรด้วยดวงใจอันเด็ดเดี่ยว พระภิกษุหนุ่มแหวนท่องเที่ยวจาริกไปเรื่อยๆ หยุดพักตามโคนต้นไม้ชายทุ่งบ้างชายป่าบ้างห่างไกลจากหมู่บ้าน เข้าไปในป่าลึกพักบำเพ็ญเพียรตามชะโงกเขาบ้างตามเงื่อมผาหรือในถ้ำบางวันก็ออกมาโคจรบิณฑบาตบางครั้ง 2-3 วันถึงบิณฑบาตครั้งหนึ่ง อาหารที่บิณฑบาตได้ส่วนมากเป็นข้าวเหนียวนึ่งเป็นปั้นๆเมื่อได้มาแล้วก็นำมาฉันตามมีตามเกิด เป็นการฉันหรือกินข้าวด้วยความไม่มีอุปทาน คือไม่มีเจตนากินให้อร่อยแต่เป็นการกินเพื่อให้ร่างกายมีชีวิตอยู่ได้ เพื่อใช้กรรมตามกฎแห่งนามธรรม ท่านฉันข้าวแบบไม่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในรสชาติอร่อยเช่นนี้ ปัญหาเรื่องอาหารการกินจึงไม่เป็นเรื่องสำคัญ มีก็ฉันไม่มีก็ไม่ฉันไม่เดือดร้อนอะไร เพราะจิตใจมีความสุขชื่นฉ่ำสำราญในสมาธิ ทุกอิริยาบถเพ่งเพียรภาวนาเดินยืนนั่งและหลับใน ย้อนกลับไปในระหว่างที่พระภิกษุหนุ่มแหวนท่องเที่ยวธุดงควัตรอยู่แถวอีสานแถบถิ่นอุบลราชธานีเข้าสู่จังหวัดเลย ได้พบปะกับพระธุดงค์ในป่าอยู่บ่อยๆ บางก็มาจากถิ่นไกลข้ามมาจากฝั่งลาวก็มี แต่แล้วพระภิกษุแหวนก็ได้พบกับพระธุดงค์องค์สำคัญ รูปร่างสูงใหญ่เป็นพระภิกษุที่อยู่ในวัย 62 ปี ผู้เคร่งครัดในพระวินัย มีปฏิปทาสูงลักษณะเป็นผู้มีบุญมาก จิตเมตตานั่งปฏิบัติธรรมอยู่บนหน้าผาบนหุบเขาในป่าจังหวัดเลย ในเย็นวันนั้น พระภิกษุแหวนจึงได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระภิกษุผู้เคร่งปฏิบัติธรรม เพราะตลอดระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร ทั้งนั้นปฏิบัติอยู่ พระภิกษุแหวนก็มิได้เข้าไปรบกวน จบจนพระภิกษุผู้เคร่งปฏิบัติท่านออกจากฌาน หลวงปู่ศรีท่านเพ่งมองอยู่ชั่วครู่ แล้วจึงเอ่ยถามพระภิกษุแหวน ท่านมาจากไหน ผมมาจากจังหวัดเลยครับ ผมเข้าป่ามาตั้งใจจะแสวงหาที่วิเวกปฏิบัติธรรม ตั้งใจดี หมั่นภาวนานะ เป็นคำพูดสั้นๆ แต่ได้ใจความ ในวันต่อมาหลวงปู่ศรีได้สอนกรรมฐาน โดยย้ำว่าการภาวนาเป็นพื้นฐาน จงมีสติเป็นเพื่อนอยู่เสมอ การเรียนรู้ปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยหลวงปู่แหวนได้รุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว มีความเพลิดเพลินในการปฏิบัติ เมื่อติดขัดอะไรก็เข้าไปเรียนถามหลวงปู่ศรี หลวงปู่ก็แนะนำให้เป็นอย่างดี และแจกแจงข้อธรรมอย่างละเอียด อย่างเช่น ท่านสอนให้รักษา ตา หู จมูก ลิ้น และกาย จะต้องพิจารณาให้รอบคอบ ทุกอย่างต้องน้อมเข้ามาหากาย น้อมเข้าหาใจ พระธรรมทั้งหลายให้ยกใจขึ้นเป็นหัวหน้า ชำระใจให้บริสุทธิ์ รักษาตาหูจมูกลิ้นและกายไว้ รักษาธาตุสี่ ขันธ์ห้า หมั่นภาวนาพิจารณาให้ดีนะ ดั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่า ละในสิ่งที่ควรละ เว้นในสิ่งที่ควรเว้น เจริญในสิ่งที่ควรเจริญ นั่นแหละคือทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน หลวงปู่ศรีพิจารณาเห็นว่าพระภิกษุแหวนเป็นผู้ตั้งใจในการปฏิบัติธรรม มีความวิริยะอุตสาหะอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งข้างหน้าจะเป็นผู้สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปได้ดี หลวงปู่และพระภิกษุแหวน ได้ออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรเสาะแสวงหาสัจธรรม ร่วมกันอยู่ในป่าจังหวัดเลย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2453 ถึง 2455 พระภิกษุแหวนติดตามหลวงปู่อยู่2 ปี หลวงปู่ศรีท่านก็ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้พระภิกษุแหวนหลายประการ ก่อนแยกย้ายหลวงปู่ก็เน้นสั่งสอนในข้อปฏิบัติของการออกธุดงค์ คืออย่าปักกรดที่ไหนเกิน7 วันจะทำให้ติดที่ ห้ามนอนปักกรดขวางทางสัตว์เดิน ห้ามปักกรดริมน้ำ เพราะธรรมชาติสัตว์จะต้องมากินน้ำริมลำธาร ห้ามปักกรดนอนใต้ต้นไม้ใหญ่เกิน3 ราตรี เพราะต้นไม้ใหญ่มีรุกขเทวดาอยู่ จะทำให้รุกขเทวดาเดือดร้อนไม่กล้าอยู่ จะเข้าออกขึ้นลงก็ลำบาก หากไม่จำเป็นห้ามนอนปรากฏใต้ต้นไม้ใหญ่ จงอย่าลืมต้องหมั่นพิจารณากรรมฐาน ทุกเช้าจะต้องตื่นมาพิจารณารับอรุณ เดินจงกรม ทำอานาปานสติ ทำจิตให้เป็นสมาธิ ทุกย่างก้าวต้องมีสติ พบเพชรเม็ดงามที่หนองคาย พุทธศักราช 2467 หลวงปู่บุตรดาถาวโร เกิดที่หมู่บ้านหนองเต่า ตำบลพุคา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี นามเดิมมุกดามงคลทอง เกิดเมื่อวันเสาร์ขึ้น10ค่ำ เดือนยี่ ปีมะเมีย ตรงกับวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2437 ในปีพุทธศักราช 2460 เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 หลวงปู่อาสาไปรบกับยุโรป ตอนนี้ท่านเล่าให้ฟังอย่างสนุก ว่าท่านอยากไปรบถึงได้ไปสมัคร แต่เขาก็ตัดออก เพราะเหตุอย่างเดียวคือท่านกินเหล้าไม่เป็น เขาบอกกับท่านว่า กินเหล้าไม่เป็นไปไม่ได้ เพราะยุโรปหนาวมาก ทหารที่ไปรบในยุโรปต้องกินเหล้าเป็น เพราะเหล้าจะช่วยลดคลายความหนาวเย็น ท่านจึงไม่ได้เข้าไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 ต่อมาพ้นทหารแล้วก็ออกมาช่วยพ่อแม่ประกอบสัมมาอาชีพในด้านเกษตร จนอายุได้ 28 ปี ท่านจึงอุปสมบทเมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2465 อุปสมบทที่วัดเนินยาว ตำบลโนนทอง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี มีท่านพระครูธรรมขันธ์สุนทรเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูเรืองเป็นพระกัมมาวาจาจารย์ ท่านได้ฉายาว่า ถาวโรภิกขุ หลวงปู่ท่านกล่าวเสมอว่า ท่านถือพระอุปัชฌาย์และพระสงฆ์ 25 รูปเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน เป็นปฐมท่านสอนปัจจกรรมฐานในวันอุปสมบท คือเกสา โลมา นักขา ทันตา ตะโจ ผม ขน เล็บ ฟัน และหนัง โดยให้พิจารณาเรียงไปตามลำดับ และย้อนกลับจนเห็นได้ชัดเจน เมื่อพิจารณาก็เกิดเห็นความเป็นจริง คือความไม่เที่ยงแท้ มันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งกายและจิตใจ เป็นของหาตัวตนไม่ได้ จะยึดว่าเราว่าเขาไม่ได้ ถ้าไปยึดติดในสังขารร่างกายก็จะเป็นคน ในวันหนึ่ง ขณะที่ผู้เขียนบีบนวดให้ท่าน ท่านจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง พร้อมทั้งอบรมธรรมต่างๆให้ได้รู้ ไม่ว่าจะเรื่องสมัยที่ท่านรับราชธุดงค์การทหาร และการธุดงค์ไปตามป่าเขา ท่านเป็นผู้มีความจดจำแม่นยำมาก เวลาท่านเล่าให้ฟังสนุกสนาน ท่านจะเล่าให้ฟังทุกครั้งที่นวดให้ท่าน ผมเอ่ยถามท่านว่า หลวงปู่ครับ หลวงปู่พบหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคตาคลีเมื่อไหร่ครับ หลวงปู่บุตรดาท่านนิ่งไปสักครู่ ท่านจึงตอบว่า หลวงพ่อศรีน่ะ ท่านเป็นคนสุรินทร์ พบท่านเมื่อบวชได้พรรษาที่3ที่ป่าจังหวัดหนองคาย ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี มีความรู้มาก ได้ติดตามธุดงค์กับท่าน ตอนหลังท่านมาอยู่ที่วัดถ้ำเขาบุญนาค ตาคลีนครสวรรค์ ธรรมะของหลวงพ่อศรีท่านให้ไว้เมื่อคราวติดตามธุดงค์นั้น ท่านบอกไว้ว่า เป็นพระป่า อย่ากลัวอด อย่ากลัวเจ็บ อย่ากลัวตาย ถ้าไม่กลัวในสิ่งเหล่านี้ รักษาวินัย หมั่นภาวนา พิจารณากรรมฐาน ก็จะธุดงค์ไปได้อย่างไม่มีอันตราย เรื่องราวของหลวงปู่พระเทพโลกอุดรท่านเล่าให้ฟังว่า ในสมัยนั้นท่านยังจำพรรษาอยู่ที่วัดระฆังธนบุรี วันหนึ่งท่านเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินแบกกรดสะพายบาตรผ่านมา พอท่านเห็นก็เกิดความเลื่อมใส จึงเข้าไปกราบนิมนต์ขอให้พระธุดงค์รูปนั้นเข้ามาพักที่กุฏิของท่านก่อน เมื่อพระธุดงค์รูปนั้นเข้ามาพักที่กุฏิ ท่านจึงเอาน้ำมาถวาย หาอาสนะมาปูให้นั่งพักผ่อน พอพระธุดงค์ฉันน้ำเรียบร้อยสักพัก ท่านก็ถามพระธุดงค์ว่า หลวงพ่อจะไปไหน ท่านก็ตอบไปว่า จะไปธุดงค์ พระธุดงค์รูปนั้นก็เล่าถึงเรื่องการเดินธุดงค์ไปยังเมืองลาวให้ฟังว่า ต้องเดินทางผ่านป่าเขาซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและไข้ป่า ที่ร้ายไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ต้องเดินผ่านเข้าไปยังหมู่บ้านหนึ่ง เรียกว่าบ้านแก้ว ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เลื่องลือในเรื่องยาพิษยาสั่ง คนแปลกหน้าเดินผ่านหมู่บ้านนี้ไม่ได้ จะต้องถูกยาสั่งเสมอ น้อยคนที่จะผ่านหมู่บ้านนี้ได้อย่างปลอดภัย หลวงปู่เย็นได้ฟังดังนั้นเกิดความสงสัยจึงถามพระธุดงค์ว่า ท่านไม่กลัวเขาทำให้ตายหรือ พระธุดงค์ก็ตอบเป็นปริศนา เขาทำให้ตายกินข้าวได้ เราก็ไม่กลัว ต่อจากนั้นก็สนทนาเรื่องอื่นๆ จึงรู้ว่าพระธุดงค์ที่ท่านสนทนาอยู่ด้วยนั้นไม่ใช่พระธรรมดา เป็นพระอภิญญาผู้เรืองวิทยาคม หลวงปู่เย็นจึงเอ่ยขึ้นมาว่า ท่านธุดงค์ไปทั่วสารทิศ ไม่ว่าเมืองแขก เมืองลาว เขมร พม่า และไทย หลวงพ่อจะต้องมีของดี ท่านก็บอกว่ามี และเหมือนจะรู้ใจว่า หลวงปู่เย็นอยากจะขอของดีจากท่าน ท่านก็ให้หลวงปู่เย็นไปหยิบก้านธูปที่บูชาพระมาให้ท่าน ท่านก็หักก้านธูปเป็นตัวพอพาน และเอาด้ายสายสิญจน์มาพันตัวพอพาน พร้อมทั้งสาธุ กำกับตัวพอพานให้ฟัง พอเสร็จท่านก็ส่งมอบให้และบอกว่าเป็นแก้วสารพัดนึก สามารถให้เป็นไปตามปรารถนาได้ทุกประการ ของวิเศษนี้สร้างขึ้นง่ายดาย ไม่ต้องใช้วัสดุอื่นให้ยุ่งยาก ใช้แต่ก้านธูปที่บูชาพระและด้ายสายสิญจน์เท่านั้น พอท่านรับของวิเศษมาท่านก็ก้มลงกราบ แต่น่ามหัศจรรย์พอเงยหน้าขึ้น พระธุดงค์รูปนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ถือว่าพระธุดงค์รูปนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน แต่ท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร ต่อมาเมื่อภายหลังมีผู้เอารูปหลวงพ่อพระครูเทพโลกอุดรมาให้ ท่านจึงจำได้ว่าเป็นพระองค์ที่มาถ่ายทอดตัวพอพานให้ จึงถามผู้นั้นว่า เอามาจากไหน ข้าขอสักรูปได้ไหม ศิษย์คนนั้นก็ขยายรูปใหญ่มาถวายให้ท่าน ท่านเล่าพร้อมกับชี้นิ้วไปรูปพระครูเทพโลกอุดร ที่ตั้งบูชาไว้ที่บนหัวนอนของท่าน ต่อมาท่านก็ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ท่านเล่าว่า ใครว่าที่ไหนดี กูก็ไป ใครว่าพระองค์ไหนเก่ง กูก็ไปขอเป็นศิษย์ มีใครบ้างล่ะหลวงปู่ นอกจากพระครูเทพโลกอุดร องค์ต่อไปก็หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา สุพรรณ เจ้าคุณศรีวัดพระธาตุ หลวงพ่อศรีพระธุดงค์ในป่า พอเอ่ยถึงหลวงพ่อศรีผมก็ถามท่านว่า หลวงปู่พบหลวงปู่ศรีที่ไหน ผมพูดพร้อมทั้งเอารูปหลวงปู่ศรีให้ดู ท่านก็บอกว่าพบในป่าแถบลพบุรี ท่านเป็นพระดี พระเก่ง พูดน้อย ปฏิบัติมาก เวลาไปไหนพบต้นไม้ใหญ่ๆ ท่านจะยืนคุยกับรุกขเทวดา สักพักหนึ่งท่านจึงเดินทางต่อไป เวลาท่านพักตามถ้ำจะได้ยินท่านพูดคุยกับรุกขเทวดา บางครั้งท่านก็แสดงธรรมแผ่เมตตา หลวงพ่อศรีท่านเป็นพระมีเมตตา ท่านเป็นพระแท้เป็นพระทองคำ ในสมัยที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ายังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่ศรีมักจะเดินทางไปสนทนาธรรมกันอยู่บ่อยครั้ง ในบางครั้งหลวงปู่สุขก็เดินทางไปพบหลวงปู่ศรี และบางครั้งก็ไปพบกับหลวงปู่ศรี แล้วก็ไปพบกับหลวงปู่กลั่นวัดพระญาติ ทั้งสามท่านมีความผูกพันกันมาก มักจะผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปพบซึ่งกันและกัน ในครั้งที่หลวงปู่สุขเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่ศรีได้เดินทางไปเยี่ยมและอยู่สนทนาธรรมกัน หลังจากที่ออกพรรษาแล้วหลายวัน หลวงปู่ศรีก็คิดว่าจะออกเดินธุดงค์ต่อไป แต่หลวงปู่สุขก็ขอร้องให้หลวงปู่ศรีรออยู่ที่วัดก่อน เช้าวันนั้นหลวงปู่สุขท่านก็ออกบิณฑบาต ฝ่ายหลวงปู่ศรีพอเห็นหลวงปู่สุขท่านก็เก็บข้าวของที่จำเป็นแล้วออกเดินทางไป เมื่อหลวงปู่สุขกลับมาจากบิณฑบาตทราบจากพระในวัดว่าหลวงปู่ศรีท่านไปแล้ว หลวงปู่สุขจึงให้พระเณรฉันข้าวก่อน เดี๋ยวจะกลับมาฉันด้วย ต่อจากนั้นท่านก็เข้ากุฏินำพระคัมภีร์3เล่มตามไปให้หลวงปู่ศรี ปรากฏว่าพระอาจารย์ทั้งสองรูปมาพบกันที่ตาคลี จากนั้นหลวงปู่สุขท่านก็เดินทางกลับวัดที่ชัยนาทไปฉันอาหารร่วมกับพระเณรจนเสร็จ พระอาจารย์ทั้งสามรูปนี้ท่านสำเร็จอภิญญาชั้นสูง จึงสามารถย่นระยะไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งระยะทางจากชัยนาทมาถึงตาคลี ระยะทางประมาณ 40-50 กิโลเมตร ถ้านั่งรถก็ต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงเห็นจะได้ ต้นปีเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 หลวงปู่ศรีท่านมีอาการอ่อนเพลีย อาพาธด้วยโรคชราและต่อมลูกหมากโต หมอที่ดูแลหลวงปู่ก็คือคุณหมอโอ๊ต คุณหมอโอ๊ตจะหนักใจ เพราะหลวงปู่ไม่ยอมให้ฉีดยา ถ้าท่านไม่ยอมก็จะฉีดไม่เข้า เข็มจะหักหมด นอกจากท่านอนุญาตจึงจะฉีดยารักษาไข้ได้ ลูกศิษย์ที่ปรนนิบัติรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ ก็จะได้ยินหลวงปู่พูดว่า รักษาอย่างไร เดือนสี่ข้าก็จะไปแล้ว เนื่องจากหลวงปู่ศรีท่านอาพาธมีอาการหนักมาก พระอาจารย์สมบูรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาถ้ำก็คลานเข้าไปถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ถ้าหลวงปู่จะจากไป จะให้ทางวัดจัดพิธีศพหลวงปู่อย่างไร หลวงปู่ศรีถึงท่านจะอาพาธหนักปานใด แต่ท่านก็ควบคุมสติได้อย่างมั่นคง ท่านจึงตอบให้ทุกคนในที่นั้นได้ยินกันอย่างทั่วถึงว่า หากข้ามรณภาพเมื่อใด ท่านฤาษีลิงดำจะมาเป็นผู้จัดการศพของข้าเอง ขอทุกอย่างอย่าได้เป็นห่วง และต่อมาเวลาประมาณ 3:45 น.ของวันพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ ขึ้น 6 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง หลวงปู่ก็มรณภาพลงอย่างด้วยอาการสงบ สิริรวมอายุของหลวงปู่ได้ 128 ปี ท่ามกลางสายลมพัดอย่างเย็นเยือก แต่ความเย็นของอากาศยังไม่เทียบเท่ากับลูกศิษย์ได้ทราบข่าวการจากไปของหลวงปู่ ทุกคนเงียบน้ำตาล้วนไหลพราก ต่างสะอื้นให้ด้วยความอาลัยหลวงปู่ ประมาณตี 5กว่าของคืนวันนั้น หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ปรากฏกายขึ้น โดยไม่ได้รับการติดต่อแจ้งข่าวจากผู้ใดในวัด แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มาถึงอย่างมหัศจรรย์ตรงตามคำพูดของหลวงปู่ที่ท่านกล่าวไว้ เมื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาถึงวัดก็ขอให้เก็บศพหลวงปู่ไว้ เสมือนหลวงปู่ท่านนอนจำวัด และท่านจำวัดหลับสนิทด้วยอาการปกติสงบมาตราบเท่าทุกวันนี้ ที่น่าอัศจรรย์คือร่างกายของหลวงปู่ไม่มีน้ำเหลือง ไม่เน่า ไม่เหม็น ไม่เปื่อยอย่างเช่นซากศพทั่วไป เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2514 ในวันหนึ่ง หลวงพ่อได้แสดงธรรมะออกอากาศที่สถานีวิทยุกระจายเสียง 04 ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เหมือนเช่นเคย และหลังจากที่หลวงพ่อได้แสดงธรรมะออกอากาศเสร็จ ก็ได้มานั่งพักผ่อนสนทนาธรรมกับข้าพเจ้า และพลอากาศเอกกฤษบำรุงพงศ์ที่ห้องรับแขก ข้าพเจ้าจึงได้ฉวยโอกาสเล่าถึงอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ให้หลวงพ่อฟัง พอสรุปใจความสั้นๆได้ดังนี้ มีพ่อค้าชาวตาคลีกลุ่มหนึ่งไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ และเมื่อหลวงปู่แหวนทราบว่าเป็นพ่อค้ามาจากตาคลีก็หัวเราะและพูดว่า ท่านมีอาจารย์อยู่องค์หนึ่งอายุมากแล้วชื่อหลวงปู่ศรี ขณะนี้อยู่ที่ตาคลีให้ค้นหาให้ดีเพราะท่านเก่งมาก ดังนั้นเมื่อผู้คนกลุ่มนั้นกลับมา ก็พยายามติดตามค้นหา ในที่สุดก็ได้พบว่าหลวงปู่ศรีพำนักอยู่ที่วัดเขาถ้ำบุญนาค มีอายุชราภาพมากแล้วถึง 121 ปี อภินิหารของหลวงพ่อศรีในขณะนั้น ไม่มีใครถ่ายรูปหลวงปู่ศรีติด หากไม่ขออนุญาตท่านเสียก่อน และชานหมากของหลวงปู่ หากผู้ใดได้ไว้แล้วพกติดตัวก็จะเป็นสิริมงคล ป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้